สวัสดีครับ พสิทธิ์กัญจนกิจ ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่รายการ Young Kids Prototype อี พี ที่หนึ่ง คุณจะได้รู้ว่าการเรียนรูปแบบใหม่ๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วคุณจะได้เจออีกหลายเรื่องราวของชีวิตของ ต้นแบบที่ดี ตามไปครับ ตามไปกับเรื่องราวของพวกเรา Young Kids Prototype วันนี้นะครับ เดี๋ยว เปิดรายการ อี พี ที่หนึ่ง เรามาเจอคนที่คิดว่ามีความสามารถมากๆเลย แล้วก็วันนี้ได้คุยกับทาง เขาเรียกว่าคนที่ มีเพื่อนๆเยอะที่สุดในในวงการละกันในวงการนี้เดี๋ยววงการไหนเราตามไปดูกันนะครับ เชิญครับมา ไม่ยากเลยวันนี้นะ เราได้เจอกับคนที่เขาเรียกว่ามีความความสามารถพิเศษหลายๆด้านเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะได้ยินข่าวว่าพี่เขาเป็นเจ้าของ ฟาร์มม้าด้วย ไม่เคยในชีวิตไม่เคยไม่เคยขี่ม้าเลยเดี๋ยว วันนี้ต้องไป น้องๆหลายๆคนที่คิดว่าน่าจะ อยากจะรู้นะว่าเรื่องราวของพี่เขาเป็นยังไงแล้วก็ชีวิตของเขาเป็นยังไงเราคงจะรู้กันในวันนี้แหละไม่ยากแน่นอนว่า ตามมาฮะตามมา ไม่คิดว่าทำงานจะเหนื่อยขนาดนี้ วิ่งวิ่งดีไหมวิ่งดีไหม เราเราเห็นพี่เขา ไกลๆแล้วนะ คิดว่าหน้าตาไม่แพ้กับเจษฎาพรพลดีนะครับเดี๋ยวเราตามมาเจอพี่เขา แล้วเราก็จะรู้ว่าวันนี้ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งโคตรเข้มแข็งเลยอยู่คนอยู่ตรงอยู่ตรงหน้าเราแล้วล่ะ มารับเขาตอนสิบโมงนัดพี่เขาตอนสิบโมงเดี๋ยวเราเจอกัน คือผู้ชายคนหนึ่งที่ โคตรแมนน่ะภาษาภาษาที่พี่พูดเนี่ยอย่างแมนแมนแล้วก็ เป็นเจ้าของ ฟาร์มม้าแล้วก็ทำธุรกิจหลากหลายเลยนะแต่ว่าสิ่งที่เขาชอบที่สุดคือ การทำวิชาชีพหนึ่งก็คือเครื่องหนังทำมือ ไปดูร้านพี่เขามาแล้วแล้วก็วันนี้เราได้มาคุยกับพี่เขาจริงๆสวัสดีครับพี่ตี
One.
โอ้โห วันนี้เรา ง่ายๆสบายๆเราคุยกันแบบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปในห้อง ออนไลน์กัน สอนน้องๆแล้วก็ กลุ่มเยาวชนที่เขาอยู่ในสถานพินิจและแล้วก็ในศูนย์ฝึกด้วยนะครับวันนี้หลากหลายเลยที่ พี่ๆแล้วก็ เพื่อนๆที่ ดูเราไลฟ์สดด้วยเดี๋ยวเรา แน่นอนเรา stream ไลฟ์สด โปรโมทไปเยอะครับวันนี้เจอสุดหล่อที่เจษฎาพรไม่ใช่ <laughs> เจอ เจอเจอเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนี่คือพี่ตีแห่งร้านคาร์บอยนะฮะคาร์บอยชื่อเต็มๆคือ
สวัสดีครับ จากจิตจิตกระโทก
ไม่ใช่ครับชื่อพี่ <laughs> ใช่ครับ
ชื่อชื่อร้าน ภูผาตะวัน
ภูผาตะวัน ร้านเนี้ยทางน้องๆกลุ่มครูต้นแบบ young kids ซิกพาร์ทเนี่ยเคยไปทำคอนเทนต์ไปละ วันนี้ได้เจอตัวเป็นๆนะครับจับต้องได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราได้มีความรู้แน่ๆกับผู้ชายคนนี้ซึ่งพี่คิดว่าเป็นฮีโร่ด้านเครื่องหนังคนหนึ่งเลยโอเคนะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบน ปั๊บ ในส่วนตัวเขาชอบมากครับว่าเออตัวเราเองเป็นคนที่ชอบเครื่องหนังอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมัน
โอ้มันมีเสน่ห์
มีเสน่ห์
ผมชอบตอนไหนรู้ไหมตั้งแต่ผมเรียนประถมอยู่ตัวทินทุกูล
ครับ
แล้วผมไปรอรถเมล์ตรงตรงไก่ย่างอะไรนะ
ครับ แต่ย่างสึ
บางฟ้า
อ๋อครับ
มันมีคนซ่อมรองเท้าอ่ะ
กี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่ผมอายุสิบปีอ่ะ
โอ้โห
ก็สี่สิบกว่าปีอ่ะ
ครับ
คนซ่อมรองเท้าผมแต่งตัวเท่
แต่งตัวเท่มากเลย
มันทำอะไรทำเองอ่ะ
แต่ผมต้องเท่กว่านะ <laughs>
เออ เท่อยู่แล้ว